คนวันนี้ก็จะพามาร้านมิคุ เพ็ทช็อปนะคะ ซึ่งเป็นร้านลับเล็กๆ อยู่ในตัวเมืองสงขลานะคะทางร้านนะคะก็เปิดสั่งทั้งออนไลน์ แล้วก็มีหน้าร้านด้วยนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถมาซื้อได้ตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง หกโมงครึ่งเลยค่ะ นี่หรือว่าจะสั่งแล้วก็ค่อยมารับหน้าร้านก็ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่ากรุณารักษา ระยะห่างแล้วก็สวมแมสด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในร้าน นี่เราอย่าลืมติ๊กก่อนนะคะ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ตรงนี้ โปรคริสต์มาสของเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษก็คือซื้อหน้าร้านหรือว่าซื้อออนไลน์เนี่ยนะคะ รับของแถมฟรี โปรโมชั่นจะอยู่ที่เมื่อซื้อสินค้าครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับหนึ่งสิทธิ์ สองร้อยห้าสิบ บาท รับสองสิทธิ์นะคะ เป็นคูปองนะคะ ซึ่งจะจับฉลากประกาศผลวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเวลา สองทุ่มนะคะ นี่ ใครสนใจก็สั่งเลย เดี๋ยวจะทิ้งเพจไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะ นี่ก็บรรยากาศในร้านนะคะ นี่ มีชามหลายแบบมากเลยทุกคน นี่ อันนี้เป็นชามกันมดนะ แล้วก็โซนนี้น่ารักปุ๊กปิ๊กมาก เป็นปลอกคอนะคะ นี่ มีหลายรูปแบบมากเลย แล้วก็นี้เป็นอาหารของเจ้าตูบนะจ๊ะ นี่ มีประธานบริษัทเดินสำรวจอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะ อันนี้เป็นของเข้าใหม่นะคะ เป็นทรายเต้าหู้นะคะ มีทั้งหมด เจ็ดกลิ่นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะลงรูปอินเสิร์ตให้นะคะ นี่ มี original ชาเขียว พีช charcoal กาแฟ แล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็เป็น ทรายแมวแบบยี่ห้ออื่นๆนะจ๊ะ
Only took one look and I was falling. I knew it from the moment that I saw. Ocean eyes so deep that I could fall in.
มาส่วนของข นมนะคะก็จะมีทั้งของน้องหมาน้องแมวเลย
I didn't care about our love.
เจอไฮเพชรดีกรี นี่ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ดูแลขนตัดเล็บนะคะ นี่ก็จะเป็นของเล่นน้องแมวนะคะ กระปุกกระปิกมากหรือว่าสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆนะคะ สิบสามบาทเอง นี่ อยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์เลยนะ แล้วก็เจอไฮนะคะ สามสิบบาท เป็นฮอทดอกบาร์ชั่นก็จะมีหลายแบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของซินดี้เรซิพีสามกระป๋อง หนึ่งร้อย นี่มีเฉลี่ย สามสิบสาม บาทด้วย แล้วก็ นี่เพลดีน่าก็มีนะ แล้วก็นี้เป็นของในส่วนของที่ลับเล็บน้องแมวนะคะ ก็จะมีหลายแบบเลยนี่ ทุกแบบราคาหนึ่งร้อยบาทเองทุกคน น่ารักมาก อาหารน้องหมาน้องแมวนะคะ ก็จะมีหลายราคาเลยนี่จะมีมีโอ แล้วก็มีของยี่ห้ออื่นๆด้วยนี่ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ทั้งออนไลน์แล้วก็หน้าร้านเลยนะคะหรือจะเป็นอาหารเปียกนะคะ อย่างเช่นของ เบลลต้าซองละสิบห้าโหลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่ แล้วก็เป็น น้ำยาอาบน้ำของน้องหมาแล้วก็น้องแมวนะคะนี่ แล้วเราก็แอบเห็นหางของประธานบริษัทด้วยค่ะ ของเนโกะนะคะ ก็จะเป็นซองละสิบเจ็ดบาทโหลหนึ่งร้อยแปดสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นชามกันมดนะคะ อย่างอื่นนี่ อย่างที่บอกไปก็จะมี นี่ให้เลือกหลายแบบเลยอันนี้น่ารักมาก น่ารักมากค่ะ น้องแมวที่บ้านก็ใช้อยู่ นี่อันนี้ก็แบบอื่นๆนะ ของยังมีมาลงเรื่อยๆนะคะ สามารถมาอัปเดตของได้หรือจะทักเข้าเพจก็ได้ค่ะ จะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะคะ มาสู่โซนอาหารน้องแมวนะคะ นี่สามกระป๋องร้อยห้ากระป๋องหกสิบห้าบาท นี่ ทูนาแล้วก็วิสกัสนะคะ ก็จะมีทั้งปีบวกแล้วก็มีทั้งสองถึงสิบสองเดือนอืม นี่ Cat Enjoy มีหลายยี่ห้อมากๆเลยนะคะ ก็ ใครที่เป็น สาวกของยี่ห้อแบรนด์ไหนนะคะ ก็ลองมาเลือกซื้อเลือกหากันดูได้นะจ๊ะ เป็นยี่ห้อที่ เราว่ามันน่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตคลิปให้ดูนะ นี่ก็จะเป็นโซนของอาหารของเจ้าตูบนะคะ บ้านไหนเลี้ยง น้องหมา นี่ก็จะมีหลายยี่ห้อเลย มี Smart Heart Pedigree นะคะ ก็จะมีเต็มไปหมดเลย สนใจ แบรนด์ไหนสนใจขนาดเท่าไหร่นะคะ สามารถทักเข้าเพจได้เลย นี่ แล้วก็สงขลานะคะ มีบริการส่งฟรี สาม กิโลเมตรแรกนะคะ แล้วก็กิโลเมตรต่อไปบวกสิบถูกมาก นี่ สวัสดีเราโชค เราชื่อโชค
แปดสิบเก้าบาทเอง
เราชื่อโชค สวัสดีมนุษย์เราชื่อโชค เราชื่อโชค เรารอคนใจดีมา ดูแลเรา เราชื่อโชค ใครอยู่สงขลาอยากได้ น้องหมาหน้าตาน่าสงสารน่ารัก ปุ๊กปิ๊กเพศเมีย ชื่อบักโซก เงา ก็มาติดต่อได้ที่ร้านมิคุ เพ็ทช็อปนะคะ เงอ อยากได้คนใจดีที่รักเรา มันต้องมีสักคนที่เขารักเราบ้างเลยนะ เงอ เงอ เงอเป็นหมา ไม่ใช่เหมียว เงอชีวิตมันช่างน่าสงสาร อยู่ในกรงเฝ้าหน้าบ้าน
แกล้งโชคทำไม
เงอ เขาโจกเจอโจกเปล่า อยากชกเลือกเปล่า เออไม่